สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Wiwi63 Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชม ผึ้งมิ้มกำลังสร้างรังนะคะ ในรังของผึ้งมิ้มก็มีผึ้งนางพญา ผึ้งงานแล้วก็ผึ้งตัวผู้ เขาก็จะมีขนาด ตัวแล้วก็รังเล็กนะ เพราะว่าขนาดลำตัวของเขาก็ใหญ่กว่าแมลงวันบ้านเล็กน้อยอะค่ะ ก็ลักษณะลำตัวของเขานะคะ ก็จะมีปล้อง ปล้องแรกที่เราเห็นก็คือจะลักษณะง่ายๆที่เราจะสังเกตเห็นง่ายเลยนะคะว่าปล้องแรกเขาก็จะเป็นสีเหลือง ที่เหลือก็จะเป็นปล้องสีดำสลับขาวอย่างชัดเจนเลยค่ะ บางคนก็จะชอบเรียกว่าผึ้งแมลงวันนั่นเอง พบเห็นอยู่ทั่วๆไปอะค่ะ เขาก็ชอบตอมขนมหวานเนาะ เวลาเราไปร้านขนมหวานเราก็จะเห็นว่ามีผึ้งมิ้มที่ชอบมานะคะ แล้วเขาก็ชอบทำรังอยู่บนต้นไม้แล้วก็ในซุ้มไม้ เอ่อ ก็ไม่สูงสักเท่าไหร่นะคะ อย่างของพี่วินี่เองก็ อยู่บนเขาสร้างที่ต้นส้มจี๊ดก็ไม่สูงค่ะ ลักษณะรวง ลักษณะรวงรังก็มีอยู่ชั้นเดียวค่ะ แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือของเรานะ ฝ่ามือของผู้ใหญ่แบบ กางเต็มที่เลย ก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรอะค่ะ ผึ้งมิ้มนะคะ เขาก็จะมักปกปิดรังของเขานะ มันก็จะอยู่แบบในซุ้มไม้แล้วก็กิ่งไม้ ก็ เพื่อพรางตาป้องกันศัตรูนั่นเอง ช่วงที่เขามีน้ำผึ้งที่เยอะมากที่สุดนะคะ ช่วงที่เขาให้น้ำผึ้งมากที่สุดก็จะเป็นเดือนกุมภาถึงเดือนเมษาค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wiwi63 Channel ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ